สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูดวงคนที่เกิดวันพฤหัสกันนะครับ ว่าในเดือนกรกฎาคม คนวันพฤหัสจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะสำหรับคนที่อยากดูดวงความรักสามารถเข้าไปรับชมได้นะ ที่ ดวงความรักเราลงไว้ให้นะครับตามรูปภาพข้างบนเลยนะ แล้วก็อีกอย่างก็คือดวงคู่สมพงษ์นะ อันนี้เป็นการทำนายว่าคนเกิดวันพฤหัสคบกับคนที่เกิดวันอื่นๆ ดวงของคุณจะส่งเสริมกันไหมคบกันแล้วดีไหมนะ ก็ลองเข้าไปดูกันนะครับ เนื่องจากว่าระบบ มันไม่เห็นนะว่าช่องนี้ทำอะไรบ้างก็ทำให้ คนไม่ค่อยรู้ว่าให้เรามีคลิปอะไร ไพ่ของคนที่เกิดวันพฤหัสนะ มีสิบใบดังนี้เลยนะครับ เจ้าชะตาไพ่สามเหรียญ บ่งบอกว่าเจ้าชะตาในเดือนนี้เป็นคนที่มักจะ มีความคิดสร้างสรรค์ไอเดียใหม่ๆ ในเรื่องของงาน เกี่ยวกับศิลปะ งานสถาปนิก งานออกแบบต่างๆ หรือไม่หมายถึงว่าเดือนนี้คุณจะมองในเรื่องของการออกแบบบ้านตกแต่งห้องนอนอยากจะ รีโนเวทบ้านใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะ จะมีความคิดทำนองนี้แหละว่าเออจะจัดตรงไหนจะอะไรยังไงก็ได้เช่นกัน หรือในอีกมุมนึงคืออาจจะเป็นคนที่ชอบไปปรึกษาคนนั้นคนนี้ ขอความเห็นนะ หรือรวมไปถึงการถกเถียงกันกับคนอื่นๆ เพื่อต่อยอดความคิดหรือเพื่อตกผลึกอะไรใหม่ๆ ในอีกแง่หนึ่งนะ เขาบอกว่าคนวันพฤหัสในเดือนนี้คุณจะมองในเรื่องของการเงิน อยากจะให้เงินมันเพิ่มขึ้น ก็เป็นไปได้ว่าหลายๆคนอาจจะไปโฟกัสกับงานเสริม งานสำรองหรือพวกเกี่ยวกับงานค้าขายออนไลน์ อาจจะเป็นงานที่ไม่ได้ทำคนเดียว อาจจะมีหุ้นส่วน และก็จะมีการพูดคุยการตกลงกัน ในเดือนนี้เป็นเรื่องของการตกลงก็ได้นะครับ ว่าคุณอาจจะมีเกณฑ์ต้องไปตกลงอะไรกับใครไว้นะ ตกลงเพื่อหาทางออก ตกลงเพื่อหาข้อสรุป เป็นสิบเหรียญแล้วก็เป็นเก้าถ้วย ผมมองว่าเดือนนี้ชิวๆนะ ในภาพรวมชิวๆ มันไม่ได้หมายความว่าดวงจะต้องดีเสมอไป แต่ว่าสภาวะความคิดคุณน่ะ มันสบายๆอ่ะ ไม่ได้แบบจะมาเดือดร้อนทุกข์ใจอะไรละ บางทีอาจจะผ่านเรื่องราวไม่ดีมาเยอะ ก็แบบเอาละ เออ ชินกับมันละ ปล่อยมันดีกว่า อะไรอย่างนี้ก็ได้เช่นกัน สิบเหรียญเป็นเรื่องของการเงินนะ เขาบอกว่าเดือนนี้มีโอกาสได้จับเงินก้อน มีโอกาสได้เกี่ยวข้องกับคนที่มีฐานะ หรือบางคนบ้านมีตังค์หรือบ้านอยู่ๆก็ได้เงินได้กำไรขึ้นมา ก็ชีวิตสบายขึ้น หรือชีวิตแบบว่าขี้เกียจมากขึ้นก็ได้ รวมๆก็คือบางทีเป็นคนขี้เกียจอะ ไม่ค่อยอยากจะขยับเขยื้อนไปไหนนะ ติดสบายอะไรก็ได้เช่นกันนะ หรือติดขี้เกียจอะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่ค่อยอยากจะออกแรงอะไรเท่าไหร่ เดี๋ยวนี้เป็นจังหวะที่หลายๆคนมีเกณฑ์ที่จะ เกี่ยวข้องกับธุรกิจในครอบครัวนะ แล้วก็ในเรื่องของเงินเงินทองทองอาจจะมีเกณฑ์เกี่ยวข้องเข้ามา ถ้ามองในภาพรวมชีวิตเขาบอกว่าเป็นคนที่มีตรรกะ มักจะทำอะไรเป็นเหตุเป็นผลนะ แล้วก็ระวังในเรื่องหนึ่งก็คือบางทีน้ำหนักขึ้นอ้วนขึ้นนะครับ เดือนนี้จะมีเกณฑ์ไปเจอพ่อม่าย แต่เป็นคนมีฐานะ หรือไปเจอคนเจ้าเนื้อหุ่นเสียคนอวบเนี่ยแต่เป็นคนมีฐานะเป็นคนมีตังก็ได้เช่นกันนะเป็นคนในภาพอะที่แบบเออเป็นหุ้นส่วนคุณ หรือเป็นคนจ้างวานหรือเป็นคนลงทุนธุรกิจให้คุณก็ได้นะของการงานมีไพ่จักรพรรดินีแล้วก็เป็นไพ่สองเหรียญนะ ผมมองว่าการงานค่อนข้างดีนะดีในลักษณะ กลางๆนะเป็นสองเหรียญคือโทนมันกลางๆอยู่แล้วนะครับ ในแง่งานประจำอะผมมองว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนหรืออาจจะมีผู้ใหญ่วิ่งเต้นให้กับคุณนะครับธุรกิจทำร้านค้าอะไรเงี้ยผมมองว่าเงินหมุนอยู่ยังต้องยังต้องแบบวิ่งรอกอยู่นะบางคน ค้าขายต้องคอยส่งของให้ลูกค้าจะมารอรอหน้าร้านอย่างเดียวไม่ได้นะครับมันต้องคอยวิ่งเต้นคอยเดินทางส่งของอะไรอย่างนี้ได้เช่นกันจริงๆเนี่ยธุรกิจถือว่าดีนะแต่ว่าอาจจะต้อง ใช้เวลาหน่อยนะครับทุกอย่างมันกับในเดือนนี้ การงานธุรกิจจะมีการปรับเปลี่ยนแผนปรับเปลี่ยนตัวเองให้มันเข้ากับสถานการณ์นะงานส่งออกถือว่าโดดเด่นนะครับเดือนนี้เหมือนหลายๆคนจะต้องจัดการชีวิตให้มันลงตัวนะบางทีอาจจะยุ่งงานมากไปหรือบางครั้งชีวิตมันจะมีการเป๋ไปทางใดทางหนึ่งบ้างนะครับในเรื่องของการงานบางทีไปโฟกัสกับอย่างอื่นหรืออะไรอย่างนี้นะเดือนนี้มันจะมีการจัดสรรชีวิตให้การงานมันอยู่ตัวมากยิ่งขึ้น หรืออาจจะแบ่งเวลางานบางคนทำงานเยอะไปก็อาจจะ เอาเวลาตรงนี้ไปทำอย่างอื่นบ้างหรืออย่างเงี้ยนะครับ เป็นสภาวะที่การงานหลายๆคนยังไม่ได้แบบดีขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับยังทรงๆอยู่แต่มองว่ามันเหมือนเป็นเรื่องของการปลดแอกชีวิตก็ได้นะบางคนเคยเป็นหนี้อะไรอยู่เนี่ยเดี๋ยวนี้มีการปลดหนี้ได้การเงินจะบอกแบบกำปั้นทุบดินเลยว่ามันเป็นลักษณะ ตามสภาวะของเรานะครับตามความสามารถของเราล้วนๆเลยนะ จากไพ่ judgment น่ะนะทำดีก็ได้ดีทำไม่ดีก็ไม่ดีอะไรประมาณนั้นเลยนะ การเงินในเดือนนี้มีการรักษาสมดุลนะครับหรือจัดสรรการเงินให้มันลงล็อกมากยิ่งขึ้นอาจจะที่ผ่านมาไม่ได้ไม่ได้คิดไม่ได้คำนวณนะเดือนนี้เหมือนกับมีการคิดมีการคำนวณว่าจะเออใช้ยังไงอะไรยังไงนะ คือการเงินเดือนนี้ไม่ไม่ขัดสนนะนะไหลลื่นแต่ถามว่าเก็บเงินอยู่ไหมไม่มั่นใจเท่าไหร่แต่คิดว่ายังนะยังไม่อยู่แต่ว่า มันเงินมันไหลอ่ะไหลเข้าไหลออกอยู่อย่างนี้แหละนะครับเดือนนี้บางทีในเดือนนี้หมดเงินไปกับคอร์สสุขภาพนะครับอาหารคลีนเนี่ยนะหมดเงินไปกับอาหารเสริมต่างๆได้เช่นกันนะครับความรักในเดือนนี้ไม่ค่อยโอเคนะครับไม่โอเคเพราะว่า ถ้าโสดก็อาจจะยังโสดอยู่นะ แต่ถ้ามีแฟนอยู่แล้วผมมองว่าความสัมพันธ์มันไม่ไปไหนอ่ะที่คนรักไม่ค่อยทำการบ้านแล้วอะนะต่างคนต่างอยู่ห่างๆกันอะไรอย่างเงี้ย ไม่ค่อยมีปฏิสัมพันธ์เท่าไหร่กับความรักนะ ไพ่ Queen of Swords อะบางทีเหมือนเป็นแม่ม้ายไปเลย หรือในอีกมุมหนึ่งก็คือจะมีเรื่อง เจ็บช้ำน้ำใจเรื่องให้กลุ้มใจเรื่องให้คิดมากกับความสัมพันธ์นะครับ อาจจะเป็นอีกเรื่องนึงคือคนรักเจ็บป่วยไม่สบายก็ได้เช่นกันนะครับเป็นจังหวะที่ดีนะจริงๆเนี่ยเดือนนี้เป็นรวมๆถือว่าดีเดือนนี้หมั่นทำบุญนะ จังหวะฟ้าเปิดเนี่ยหมายถึงว่าควรจะต้องรีบทำสิ่งที่ดีๆเข้าไว้นะครับดวงเดือนนี้นะจะมีเกณฑ์การเดินทางแล้วก็จะมีเกณฑ์เรื่องของการปรับเปลี่ยนชีวิตนะเหมือนคุณจะต้องจัดสรรปันส่วนให้มันลงตัวมากยิ่งขึ้นรวมไปถึงเดือนนี้จะมีการพูดการประนีประนอมไพ่ Major Arcana ของคนวันพฤหัสสี่ใบเป็นไพ่ที่โดดเด่นแล้วก็มีความสำคัญแล้วก็เป็นไพ่ที่ค่อนข้างดีและไพ่กลางๆนะครับค่อนไปทางดีหมดเลย ฉะนั้นเดือนนี้ผมมองว่าภาพรวมคือถือว่าดีอยู่นะเพียงแต่ว่าในเรื่องของตำแหน่งความรักมันยังนิ่งอยู่ ก็ลองดูนะครับเพราะจริงๆเนี่ยความรักมันไม่ได้เป็นไพ่ชุดใหญ่ก็อาจจะมีผลบ้างกระทบกระเทือนในจิตใจเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยก็อย่าไปคิดมากอะไรอย่างนี้นะ ไพ่สองใบนี้คนรักเก่ากลับมานะแต่ไม่รู้ว่าไอ้ที่กลับมาเนี่ยใช่คนที่อยากให้กลับมาหรือเปล่า เดือนนี้มีโอกาสท้องนะมีบุตรได้หรืออ้วนลงพุง เดือนนี้มีเกณฑ์เกี่ยวข้องกับเด็กเกี่ยวข้องกับต่างชาตินะครับคนวันพฤหัสในเดือนนี้มีเกณฑ์ต้องไปหาหมอมีโอกาสเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ เดือนนี้แนะนำว่าเสริมดวงด้วยการเดินทางไปทำบุญนะครับทำบุญบริจาคโลงศพเพื่อเป็นการเสริมดวงชะตานะ ระวังในเรื่องของน้ำหนักตัวอ้วนขึ้นเบาหวานนะพุงออกแล้วก็ในเรื่องของมดลูกนะครับต้องระวังตรงนี้ บางครั้งชีวิตนะมันจะวนเวียนที่เก่าๆนะครับชีวิตมันยังติดลูปอยู่นะยังไม่ไปไหนยังไม่ก้าวหน้านะครับในเดือนนี้ต้องบอกว่า ถามเดือนนี้ดวงจะเปลี่ยนไหมคิดว่ายังนะครับยังวนลูปเก่าๆอยู่นะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัส คิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับและที่สำคัญอย่าลืม subscribe ให้ด้วยนะจะได้เป็นกำลังใจให้กับการทำวิดีโอครั้งต่อๆไปและคุณก็จะไม่พลาดคลิปจากเราด้วยเช่นกันอย่างไรก็ดีนะครับขอให้ทุกท่านดูแล้วนอนหลับฝันดีทุกคนนะพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย